ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะมื้อนี้ก็มาเจอกับเอียงอีกนะคะ หลังจากเมื่อคืนนี้ไลฟ์สดไปนะคะพี่น้อง stream ไปนะคะยังไงเอียงก็ขอขอบคุณนะคะพี่ๆเพื่อนที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะทั้งพี่แมวที่พี่นุชนะคะทั้งคุณแอลนะคะจาก เพื่อนต่างๆนะคะที่อยู่ในวงการ YouTube เพิ่นก็เข้ามาให้แนะนำนะคะกว่าสิเฮ็ดได้พี่น้องหมุนหัวหมุนหางนะคะจังใดมื้อนี้เอียงก็สิพาจังใดเอียงก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะอีกที่นึงนะคะขอบคุณพี่ๆน้องๆค่ะทาง YouTube นะคะที่เข้ามาให้กำลังใจเอียงเมื่อคืนนะคะมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดสูตร น้ำจิ้มลูกชิ้นนะคะสูตรงานวัดนะคะพี่น้อง ที่เฮาเคยกินจังใดตอนยังน้อยๆนะคะไปงานวัดไปงานบุญอีหยังค่ะมักขนาดค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวมื้อนี้เอียงสิพามาเฮ็ดนะคะถ้าพี่น้อง พี่ๆน้องๆนะคะที่มักคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกด Subscribe ให้เอียงเป็นกำลังใจให้เอียงในเด้อค่ะพี่น้องช่อง สาววานรคนไกลบ้านนะคะช่องน้อยๆนะคะจังใดเอียงก็สิมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนะคะจังใดก็ขอบคุณมากๆค่ะเด้อค่ะพี่น้องเฮามาเบิ่งวัตถุดิบกันนะคะพี่น้องว่ามีอีหยังแน่นะคะพี่น้องขาดบ่ได้ก็คือน้ำมะขามนะคะอันนี้น้ำมะขามนะคะน้ำมะขามเปียกเอียงแช่ไว้แต่มื้อคืนนะคะ นี่ก่อนเฮาสิใส่เฮาก็สิ บดก่อนนะพี่น้องนะคะ เอานี่ขยำขยำมันเป็นน้ำนะคะน้ำมะขามเปียกนะคะพี่น้อง แล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเอียงใส่อยู่200 ซีซีนะคะพี่น้อง แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ แป้งข้าวโพดอยู่2ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ กระเทียมดองกับน้ำกระเทียมดองไอ้น้ำกระเทียมดองอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะกระเทียมดองใส่ไผ่ใส่เป็นหัวก็ได้นะคะเอียงผ่าครึ่งนะคะเอียงใส่อยู่2ชิ้นค่ะ แล้วก็น้ำตาลปึกเฮาค่ะอันนี้น้ำตาล ไผ่สิใส่น้ำตาลอ้อยก็ได้ค่ะอันเอียงใส่น้ำตาลลูกตาลนะคะเอียงใส่อยู่2แผ่นนะคะเอียงเอามาหั่นนะคะพี่น้อง แล้วก็ ผักชีค่ะ นะคะผักหอมป้อมบ้านเฮาค่ะ6ก้านนะคะเอียงเอามาหั่นนะคะพี่น้องเฮาสิไว้โรยตอนหน้า พริกป่นนะคะพี่น้องไผมัก เผ็ดก็ใส่หลายนะคะ เอียงใส่แค่1ช้อนโต๊ะค่ะพี่น้องจังใดก็ซิมเบิ่งก่อนที่จะใส่เด้อค่ะว่าเผ็ดว่าพริกเฮาพริกป่นเฮาสิเผ็ดส่ำใดนะคะ แล้วก็ เกลือค่ะเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้ รากผักชีกับ กระเทียมดองค่ะเอาไปตำกระเทียมดองเอียงใส่อยู่ครึ่งหัวนะคะหั่นแล้วก็รากผักชีอีก6รากนะคะเอาไปตำนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดน้องเอียงก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะเฮาสิคนให้น้ำตาลละลายนะคะพี่น้อง ละลายละเอียดนะคะเห็นบ่ค่ะ เอียงสิคนให้น้ำตาลมันละลายก่อนนะคะ พอถ้าน้ำตาลมันละลายส่ำนี้นะคะพี่น้อง นี่นะคะ มันสิเริ่มละลายแล้วนะคะ นี่ค่ะให้มันละลายไปอีกนะคะพี่น้อง พอมันละลายได้ส่ำนี้นะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ นะคะเอียงสิเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะค่อยๆเติมนะคะ นี่ค่ะ สิเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็คนค่ะให้มันเข้ากันค่ะ น้ำเปล่ากับไอ้ น้ำเปล่ากับไอ้น้ำตาลนี่ค่ะให้มันละลายเข้ากันค่ะพี่น้อง ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเห็นไหมคะ คนให้มันเข้ากันนะคะให้ละลายเข้า พอน้ำตาลกับไอ้น้ำมันละลายเข้ากันค่ะกันนะคะพี่น้องให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เอาน้ำมะขามลงค่ะ นะคะ อย่างสิใส่สัก2ทัพพีก่อนค่ะ นะคะ คนไปอีกนะคะ คนเป็นน้ำเดียวกันนะคะเอา น้ำมะขามลงไปแล้ว ใส่น้ำมะขามลงไปอีก1ทัพพีนะคะกลายเป็นว่าเอียงใส่น้ำมะขามไป3ทัพพีนะคะพี่น้อง นี่ คนค่ะ พอมันห่อนแล้วนะคะใส่ น้ำกระเทียมดองกับกระเทียมดองลงไปนะคะที่เราเตรียมไว้ นะคะคนให้มันเข้ากันก่อนนะคะพี่น้อง พี่น้องพอมันห่อนแล้วนะพี่น้องเป็นน้ำเดียวกันเราใส่รากกะทิไอ้รากผักชีกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปค่ะ นะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะพี่น้อง น้ำก็หกโอ้ คนมันเข้ากันนะคะแล้วใส่พริก ลงไปค่ะพริกป่นนะคะพี่น้องเห็นบ่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะใครมักเผ็ดก็ใส่หลายนะคะ แต่เอียงคิดว่าใส่ซ้ำนี้พอแล้วนะคะ นี่คนมันเข้ากันค่ะพี่น้องมันเดือดสัก10 นาทีก่อนนะคะ พอเฮาใส่เฮาปรุงทุกอย่างนะคะพี่น้อง เฮาซิมเบิงมันสิออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ มันโอเคแล้วเฮาสิลดไฟลงค่ะ ลดไฟลงให้เหลือเลขหนึ่งนะคะ เอียงสิผสมแป้งค่ะแป้งกับน้ำผสมกันนะคะเห็นบ่ค่ะ เอียงเอาน้ำลงใส่แป้งข้าวโพดนะคะพี่น้องเฮาสิเอาแป้งข้าวโพดลงนะคะ อันนี้เอียงลดไฟลงแล้วนะพี่น้องอันนี้แป้งข้าวโพดกับน้ำผสมกันนะคะ เอียงสิทยอยเทลงนะคะพี่น้องนะคะ เฮาเทลงปั๊บเฮาต้องฝ่าวคนนะคะมันสิเหนียวนะคะ นี่ นะคะ เห็นว่าค่ะพี่น้องมันสิเหนียวนะคะ ฝ่าวคนนะคะ ใครมักเหนียวก็ใส่หลายค่ะพี่น้องนะคะ เนี่ย เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่มันสิเริ่มเหนียวเฮาต้องคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะพี่น้องซั่นเฮาบ่คนเร็วๆมันสิ เป็นก้อนนะคะ ใส่อีกค่ะเอียงมักเหนียวนะคะเอียงก็สิใส่อีกนิดนึง ใส่แล้วก็คนค่ะพี่น้องนะคะ เห็นบ่ค่ะมันสิเหนียว คนค่ะพี่น้องนะคะ ไฟนี่ต้องให้มัน อยู่ระดับอ่อนที่สุดนะคะพี่น้อง นี่แล้วล่ะค่ะ เห็นบ่ค่ะ นะคะเตรียมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่อีกนิดนึง จะได้เหนียว นะคะพี่น้องถ้าผู้ใดใส่พริกหลายมันก็จะเป็นสีแดงนะคะเอียงใส่หน่อยนะคะมันจะเป็นสีนี่นะคะเห็นบ่ค่ะเหนียวแล้วค่ะ เอียงสิใส่ผักซี่ลงไปเลยค่ะพอแล้วแล้วนะคะนี่ ใส่ผักซี่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ เตรียมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง แล้วแล้วนะคะนี่ค่ะเป็นตะกินบ่ค่ะ น้ำจิ้มสูตรงานวัดเอียงนะคะ <laughs> เนี่ย ค่ะพี่น้องเอียงก็ได้ย่างลูกชิ้นนะคะเห็นบ่ค่ะ อันนี้ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูเอียงเฮ็ดเองนะคะพี่น้อง นี่เห็นบ่ค่ะกำลังเหลืองค่ะนะคะ ลูกชิ้นหมูกำลังเป็นตะกินเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอียงย่างนะคะเดี๋ยวเราสิเสิร์ฟกันนะคะ นี่เห็นบ่ค่ะเป็นตะย่างบ่ค่ะ งานวัดเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเราบ่มีเตาถ่านนะคะนี่ลูกชิ้นปลา ทุกอย่างลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาเอียงมีคลิปนะคะพี่น้องย้อนไปเบิ่งหลังได้ย้อนไปเบิ่งได้นะคะว่าวิธีเฮ็ดเป็นจั่งใดนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเสิร์ฟกันเลย